สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะ สวัสดีในช่วงเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2568 กลับมาพบกับแม่มดน้อยเช่นเคยสำหรับคลิปการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป ซึ่งแม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงในลักษณะแบบนี้นะคะคำทำนายจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั้น เป็นเรื่องธรรมดา แม่มดน้อยอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะ ดูดวงเอาไว้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างนั้น อยากให้ตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงให้เยอะๆ อย่าให้หัวใจลวงคำทำนายนะคะ และอย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารในช่วงเดือนกันยายนไพ่หมายเลข 6 ดาบขึ้นมานะคะ ส่วนใหญ่แล้วไพ่ดาบจะหมายถึงอุปสรรคนะคะที่เข้ามาในชีวิตของเราแต่ไพ่6ดาบนะคะกลับมีความหมายที่เป็นไปในทิศทางที่เป็นเชิงบวกไพ่6ดาบหมายถึงปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั้น มันจะคลี่คลายโดยมีเวลาเป็นตัวแปรสำคัญ แล้วท้ายที่สุดแล้วมันก็จะจบลงได้ด้วยดี ในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาหลายๆคนผ่านบททดสอบ เจอเรื่องราวหนักๆมาเยอะ แต่ในช่วงเดือนกันยายน คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณสบายอกสบายใจมากขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงจังหวะของการพ้นเคราะห์นะคะพ้นอุปสรรค ไพ่ The Star เนี่ยเป็นตัวแทนของความร่มเย็นเป็นสุข เป็นตัวแทนของความหวัง Wheel of Fortune เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ จะเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายน Wheel of Fortune นะคะ จักรวาลจะโอบอุ้มคุณ นำพาคุณไปสู่สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีกว่าเดิม บางคนอาจจะได้งานใหม่ พบความสัมพันธ์ครั้งใหม่ พบเพื่อนใหม่ รวมถึงนะคะอีกบางส่วนได้ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ มรดกตกทอด เป็นที่ดิน เป็นบ้านก็ได้อีกบางส่วนจับจ่ายใช้สอยเงินก้อนโต ไปกับการซื้อที่ดิน ซื้อบ้านใหม่ก็ได้ แต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกยังมีอิทธิพลของเจ้าไพ่ The Tower ซึ่งมีความหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารตัวเรารู้อยู่ว่าเราเป็นคนที่พูดตรงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่นะคะใจร้อนดังนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาจะต้องระมัดระวังการมีปัญหาทะเลาะผิดใจกันกับคนรอบข้างกับคนภายในที่ทำงาน กับคนในครอบครัวกับตัวคนที่คุณรักแม้กระทั่งกับเพื่อนสนิทของคุณไพ่ Nine of Cups เนี่ยเป็นตัวแทนของกัลยาณมิตรที่ดีไพ่5ถ้วยหมายถึงนะคะเรารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ ผ่านมาแล้วในอดีตดังนั้นเมื่อไพ่3ใบนี้ขึ้นมาพร้อมกันจะทำอะไรก็จะต้องคิดก่อนทำจะพูดอะไรก็จะต้องคิดก่อนพูดจะนะคะไม่ต้องเสียใจกับการกระทำและคำพูดของเราในภายหลังนะคะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับสติของเราถ้าเรามีสติพอปัญหาจุกจิกกวนใจเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นหรอกไพ่ The Tower การใช้รถใช้ถนนควรจะระมัดระวังนะคะอีกบางส่วนมีเกณฑ์นะคะเขาเรียกว่า ย้ายที่อยู่อาศัย อีกบางส่วนต่อเติมบ้าน ซ่อมนู่นซ่อมนี่ หรือว่าอีกบางส่วนมีเกณฑ์ที่จะต้องผ่าตัด ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดตามดวงชะตาไป แต่ถ้าใครที่กลัวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง คุณแก้เคล็ดได้นะคะ โดยการที่เราจัดบ้านใหม่ก็ได้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยในช่วงครึ่งเดือนแรก คนที่เป็นพนักงานประจำนะคะ หลายๆคนมีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานประจำที่เราทำอยู่ อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะออกจากงาน ข่าวดีในเรื่องของการงานจะเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายน มีโอกาสได้งานใหม่และเป็นงานที่ดีกว่าเดิมด้วยในเรื่องของการเงิน ไพ่7เหรียญ ไพ่7เหรียญทำเท่าไหร่ได้เท่านั้น อยากจะรวยมาก อยากจะประสบความสำเร็จมาก จะต้องขยันมากๆด้วย ไม่มีอะไรที่เราได้มาโดยง่าย ความขยันอดทนของคุณนั้นจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ นะคะ แล้วก็จะนำพาคุณไปสู่นะคะ จุด ที่ดีนะคะ จุดสูงสุดในชีวิตของคุณ ไพ่หมายเลข9หมายถึง การเฉลิมฉลอง เป็นในเรื่องของความสุข เป็นตัวแทนของนะคะ คำว่าครอบครัวด้วย พอก้าวเข้าสู่ครึ่งเดือนหลังหลายๆคนอาจจะใช้เวลาอยู่กับกลุ่มเพื่อนสนิทกับคนรัก กับคนในครอบครัวมากขึ้น โชคลาภทางด้านของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีไหม 7เหรียญส่วนใหญ่นะคะ โชคลาภทางด้านของการเงิน จะมาจากน้ำพักน้ำแรงซะมากกว่า เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภไพ่ Wheel of Fortune หมายถึงอีกบางส่วนได้ในเรื่องของเงินก้อนใหญ่ก็ได้ แต่ถ้าใครจะซื้อบ้านจะขายบ้าน จะซื้อที่ดินจะขายที่ดินไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณมีความสำเร็จในเรื่องของสุขภาพ เป็นอะไรที่เราประมาทไม่ได้ระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยกระทันหันนะคะ ดูแล สุขภาพของคุณให้ดีด้วย เดี๋ยวแม่มดน้อยขอพลังงานจากจักรวาลว่าจักรวาลมีสิ่งใดอยากจะบอกกับคุณบ้าง จักรวาลบอกว่าโลกใหม่นะคะ ลองออกจากสิ่งที่เราตีกรอบเอาไว้ดูบ้างก็ดี เพราะสิ่งที่เราทำอยู่อาจจะไม่ได้โอเคมากนัก ก็จะทำให้เรานะคะทุกข์ เปล่าๆนะคะ แม่มดน้อยมองว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะ แต่เหมือนกับว่านะคะจักรวาลพยายามจะโอบอุ้มคุณนำพาคุณจากจุดที่คุณยืนอยู่ไปสู่นะคะสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม คุณจะได้พบเส้นทางเดินใหม่ในชีวิตได้งานใหม่ พบความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ คุณก็จะมีโอกาสได้พบคนรักที่ดีด้วยดังนั้น อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ ขอให้การเปลี่ยนแปลงนั้นมันเกิดขึ้นเถอะ เพราะการเปลี่ยนแปลงนั้น มันจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม ถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารพอมีเวลาแม่มดน้อยอยากจะแนะนำให้คุณทำบุญสร้างกุศลการทำบุญสร้างกุศลในช่วงเดือนนี้ อยากจะแนะนำให้คุณเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ สมทบทุน สร้างเมรุเผาศพก็ได้ บริจาคโลหิตก็ได้ เมื่อทำบุญสร้างกุศลแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกรวดน้ำด้วย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วไพ่ Past Life Relationship นะคะขึ้นมา Past Life Relationship หมายถึงคนในอดีตชาติการเจอกันนั้นไม่มีคำว่าบังเอิญบางครั้งคนในอดีตชาติก็เกิดมาเป็นนะคะคนในครอบครัวของเราเป็นคู่ครองของเราเป็นบุตรหลานของเรานะคะการเจอกันนั้นล้วนแล้วแต่เกิดจากภพชาติผูกพันบุญกรรมสัมพันธ์ด้วยกันทั้งสิ้นเดือนนี้เป็นเดือนแห่งคำว่าครอบครัวนะคะไพ่หมายเลข9ขึ้นมานะคะใส่ใจดูแลความรู้สึกของกันและกันหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยซึ่งกันและกันไพ่ The Tower ขึ้นมาจะต้องระมัดระวังคำพูดไพ่9ดาบไพ่9กระทาขึ้นมารวมถึงระมัดระวังในเรื่องของการหึงหวงโดยไม่ใช่เหตุ นะคะการประชดประชันซึ่งกันและกันแต่เอาละต่อให้คุณมีปัญหานะคะคุณทะเลาะกันแต่พอก้าวเข้าสู่ครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆมันก็จะคลี่คลายแล้วท้ายที่สุดแล้วมันก็จะจบลงได้ด้วยดีเพียงแต่ว่านะคะถ้านะคะก่อนที่เราจะทำอะไรลงไปก่อนที่จะพูดอะไรออกไปนะคะถ้าเราคิดก่อนพูดเนี่ยนะคะสิ่งนั้นคือสิ่งที่ดีเพราะเราจะได้ไม่ต้องเสียใจในเรื่องของการกระทำและคำพูดของเราในภายหลังนะคะเดือนนี้นะคะแม่มดน้อยมองว่านะคะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดีมากๆของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารเพียงแต่ว่าตัวเราน่ะจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อนของเรานั่นแหละสำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะตามพื้นดวงมีไพ่ Past Life Relationship ขึ้นมานะคะการเจอกันนั้นไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะคนรอบข้างเราคนที่เกิดมาเป็นคนในครอบครัวของเราเป็นเพื่อนของเราแม้กระทั่งคนที่เป็นคนรักของเรานั้นล้วนแล้วแต่มีภพชาติผูกพันบุญกรรมสัมพันธ์ด้วยกันทั้งสิ้นจึงย้อนกลับมาเจอกันอีกนะคะไพ่ Have Faith ขึ้นมาไพ่ Holding On ขึ้นมาไม่ว่าในความสัมพันธ์นั้นคุณจะไปเจออะไรมาก็ตามไพ่6ดาบเนี่ยประคองสถานการณ์ไป Holding On อยู่ให้นิ่งที่สุดแล้วปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหน้าที่ของจักรวาลถ้าคนคนนั้นเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณเขาถูกสร้างมาเพื่อคุณต่อให้คุณทะเลาะกันคุณมีปัญหาพลัดพรากจากกันไปนะคะเดี๋ยวจักรวาลก็จะนำพาคุณทั้งคู่ให้ย้อนกลับมาเจอกันอีกนะคะอันนี้คือข้อความจากจักรวาลในช่วงเดือนนี้สิ่งที่ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะต้องระมัดระวังให้มากก่อนที่จะพูดอะไรออกไปก่อนที่จะทำอะไรลงไปจะต้องคิดก่อนพูดนะคะคิดก่อนทำระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหากับคนที่เรารักถ้าเราคิดก่อนพูดนะคะถ้าเราคิดก่อนทำเราจะไม่ต้องเสียใจกับผลของการกระทำและคำพูดของเราในภายหลัง6ดาบปัญหาและก็อุปสรรคที่เกิดขึ้นภายในความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีเวลาเป็นตัวแปรสำคัญเวลาจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นลงตัวนะคะช่วงเดือนกันยายน 9คทาขึ้นมาระมัดระวังในเรื่องของการแสดงออกถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากจนเกินไปนะคะการหึงหวงโดยไม่ใช่เหตุจะเป็นชนวนสำคัญทำให้คุณนั้นนะคะเข้าใจผิดกันมีปัญหากันได้แต่ถ้านะคะเรามีสติพอเรานิ่งพอเรื่องราวจุกจิกกวนใจมันก็จะไม่เกิดขึ้นหรอกนะคะไพ่7เหรียญนะแม่มดน้อยเห็นแล้วหลายๆคนนะคะพยายามที่จะประคับประคองสถานการณ์แต่ก็มีอีกบางส่วนที่มีความรู้สึกนะคะผิดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ในใจลึกๆเนี่ยไพ่5ถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะคะถ้าใครที่กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะไปต่อกันดีหรือเปล่าที่ผ่านมามันก็เหนื่อยเหลือเกินนะคะให้ตัดสินใจในจังหวะที่นะคะสภาพจิตใจสภาวะอารมณ์ของเรานั้นอยู่ในนะคะสภาวะปกตินะคะอย่าตัดสินใจเวลาที่เราโกรธเรา สับสนเพราะการตัดสินใจนะคะจะทำให้ผลลัพธ์นะคะมันออกมาไม่ดีก็ได้ถ้าให้แม่มดน้อยแนะนำไพ่6ดาบขึ้นมาเนี่ยให้คุณประคับประคองสถานการณ์ไปอยู่ให้นิ่งที่สุดแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะค่อยๆลงตัวเอาละนะคะถ้าคนคนนั้นเขาถูกสร้างมาเพื่อคุณจริงๆนะคะต่อให้คุณมีปัญหาคุณทะเลาะกันผิดใจกันเดี๋ยวครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนก็จะเป็นช่วงจังหวะที่คุณได้กลับมาปรับความเข้าใจกันและที่สำคัญคุณจะรักกันมากกว่าเดิมด้วยแต่ถ้าใครก็ตามนะคะที่ไปเจอในเรื่องของคู่ผ่านคู่กรรมนะคะเจอกันก็เพียงแค่ชดใช้แล้วก็สะสางหนี้กรรมซึ่งกันและกันการจากลานั้นนะคะจักรวาลจะนำพาคุณไปสู่นะคะสิ่งใหม่ๆนะคะที่ดีกว่าเดิมคุณจะได้พบนะคะคนใหม่ๆนะคะที่ใช่กว่าเดิมดังนั้นนะคะในช่วงเดือนนี้แม่มดน้อยมองว่านะคะคุณทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะคะดูแลตัวเองเยอะๆรักตัวเองให้มากๆแล้วปล่อยให้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นหน้าที่ของจักรวาลจักรวาลรักคุณจักรวาลย่อมรู้ว่านะคะ สิ่งไหนนะคะแล้วก็ใครที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับคุณสำหรับคนโสดนะคะมีไพ่ The Tower ขึ้นมาไพ่ใบนี้หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันนะคะรวมถึงในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะคะคุณมีโอกาสพบรักโดยที่ตัวคุณนั้นไม่ได้ทันตั้งตัวนะคะแต่การเจอกันนั้นไม่มีคำว่าบังเอิญหรอกนะคะ Wheel of Fortune โชคชะตานะคะพรหมลิขิตนะคะจะเป็นนะคะสิ่งที่ทำให้นะคะคุณได้เจอกับใครบางคน ไพ่ Past Life Relationship นะคะคนที่เรามีโอกาสได้พบเจอนั้นนะคะการเจอกันไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะล้วนแล้วแต่มีภพชาติผูกพันบุญกรรมสัมพันธ์ด้วยกันทั้งสิ้น Past Life Relationship หมายถึงคนในอดีตชาติที่ย้อนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ Have faith ถ้าคุณยังมีความเชื่อแล้วก็ศรัทธาว่ารักแท้นั้นยังมีอยู่จริงจักรวาลย่อมจะนำพาคุณนะคะไปสู่นะคะสิ่งที่ใช่นะคะคนที่ใช่แม้ในช่วงที่ผ่านมาหลายๆคนอกหักหลายๆคนผิดหวังหลายๆคนไปเจออะไรมาก็ไม่รู้นะคะไม่เป็นไรหรอกนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่มีคำว่าบังเอิญอยู่แล้วนะคะแต่ถ้านะคะการจากลาของใครบางคนจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นได้พบเจอคนที่ดีกว่านะคะก็ให้คน คนนั้นเขาจากไปเถอะนะคะ Wheel of Fortune เนี่ยนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะโดดเด่นมากในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนะคะคนที่เขาเข้ามาจะโดดเด่นไปนะคะทางคนที่นะคะเกิดอยู่ในวันอาทิตย์นะคะเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุไฟก็ได้ราศีเมษนะคะราศีสิงห์ราศีธนูเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสบดีก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารก็ได้นะคะในช่วงเดือนนี้ก็ลองเปิดใจดูแต่ถ้านะคะที่ผ่านมาถ้าใครเพิ่งนะคะอกหักมานะคะผิดหวังมาเนี่ยไพ่หมายเลข6ดาบเนี่ยเวลานะคะจะเป็นตัวแปรสำคัญนะคะจิตใจของคุณจะได้รับการเยียวยาคุณจะกลับมานะคะมีสภาวะจิตใจที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เอาละเดือนนี้คือเดือนที่นะคะมีสัญญาณที่ดีนะคะไพ่ The Star เป็นตัวแทนของความหวังความร่มเย็นเป็นสุขเอาละนะคะรักครั้งใหม่ครั้งนี้นะคะจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมนะคะแม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ